อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับสายหวานสายจวดกันละกันเนาะครับ นี่ก็มาคือเก่าครับ เป็นว่าความสุขไผมันครับนี่คือความสุขผม ผมได้มาผมก็สบายใจนะครับเมื่อได้บ่มาเนะครับกินข้าวกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ครับ ทางนี้นะครับหัวนำเนี่ยครับผม ครับอยู่สูงจากพื้นประมาณเพราะว่าประมาณ ไม่เกิน ไม่เกินหกสิบเซนติเมตรนะครับผมครับ สูงจากพื้นบ่เกินหกสิบเซนติเมตร อยู่ต่ำๆพี่น้อง ผมอยู่ต่ำๆเองครับผม นี่นะครับผม น้ำนะครับ <coughs> น้ำใหญ่ นะครับ นะครับผม น้ำใหญ่เลยครับผม อ่านะครับ มันนี่ครับ เอฟ ซี น้ำแดงองตรงเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ <coughs> อุปกรณ์ผมเนาะครับมีกรรไกร ครับ ไก่อย่างเดียวนี่แหละ ครับอยู่ ต่ำๆก็เอาง่ายแน่นะครับแต่อยู่สูงๆนี่ก็ยากนะครับ ยากก็ยังพบว่าต้องปีนตรงป้ายต้องปีนป้ายต้นไม้นะครับ ต้องขึ้นต้นไม้นะครับ ระวังเนาะครับ ผมพยายามที่สิบ่ให้นะครับ เตือมีนะครับเพราะว่า ครับพยายามสิหาบ่ให้นะครับมีห้อยแตกครับผม เอฟ ซี ครับผม สวยงามมากครับผม สวยงามจริงๆครับ สวยงามจริงๆครับ เอฟ ซี มันกับผมโอ้ยครับ เอฟ ซี มันกับผมมะนาว แดงองตรงเลยครับผม มะนาว น้ำแดงองตรงครับจัดตามออเดอร์ครับผม นี่นะครับจัดตามออเดอร์ครับผมมะนาวใหญ่ครับ จัดตามออเดอร์ครับผม จัดตามออเดอร์ครับ นะครับ หนอนใหญ่ครับผม งามเดียวผม สวยงามจริงๆครับผม ฝากขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติกดติดตามทาง ช่อง YouTube เนาะครับช่องคนจริงใจกันแหละครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับ ติดตามคลิปต่อไปสวัสดีครับ